สวัสดีทุกท่านครับอยู่สู่ช่องของเราครับ ผมเก่งเราวันนี้อยู่กับการเล่น demo เกมจากช่วงของ steamnextfest ครับ วันนี้มี demo สั้นๆ 2 เกมนะครับ เป็นเกมที่เราสนใจแล้วก็เหมือนจะอยากเล่น 1 เป็นเกมในตำนานของค่ายเซกาที่เอากลับมาทำใหม่ในภาครีเมค ภาพสวยขึ้นดีขึ้น และก็มีอะไรน่าสนใจมากขึ้นครับ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ เป็นเกมชิลๆสบายๆกับการจัดข้าวลงกล่องนะครับ bento จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับกับ The House of the Dead 2 Remake และก็ Bento Box ครับ มาครับผมกับ Demo The House of the Dead 2 นะครับ Remake ใน demo ตัวนี้เขาจะให้เราลองเล่นส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถูกใจก็ไปซื้อเกมเต็ม อ่ะ มาลองดูนะ มี 2 อันเนาะ มี Original กับ Arcade แต่ผมไม่แน่ใจว่า Original กับ Arcade ต่างกันยังไง ผมจำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราเล่นแบบ Original แล้วกัน หรือ Original มันคือ Original แบบบนคอม Arcade คือแบบบนเครื่อง Arcade มั้ง มาเอาเราเป็นเจมส์ไทเลอร์นะฮะ เนื้อเรื่องเท่าที่จำคร่าวๆได้มันคืออะไรนะ คือมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งใช่ไหมชื่อเจ้าหน้าที่ G ที่ไม่ใช่ G Spotted นะ เราเลือกของกันก่อนโอเค เขามาสืบสวนเรื่องเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากภาคแรกอะไรอย่างนั้นมั้งแต่อยากรู้เรื่องทั้งหมดไปดูแบบ Complete Story ของ Gamer Insight ดีกว่านะ อ๋อโอเคสองอันนี้ก็สองอัน โอเค มาเสร็จเรียบร้อย อ๋อ ถ้าอย่างนี้น่าจะเอาของไปด้วยได้มั้ง มา chapter แรกครับ The Prelude
We're meeting G over there. What?
เราสามารถเล่นสองคนได้ด้วยนะ ถ้าคนหนึ่งเล่นเมาส์อีกคนหนึ่งเล่นจอยนะฮะ คนเล่นจอยร้องไห้อะ เล่นมัน
Reload! Reload!
ผมจะยิงตัวไกลๆอะ
Please be safe, G.
Reload!
เราได้เครดิต เพิ่มด้วย
How could anyone do this?
ยิงมัน
Reload!
G!
จีเจม
James, I tried.
ฉันพยายามแล้ว
Don't underestimate the enemy. James,
อย่าประเมินมันต่ำไปโอ้ยหนังสือลอยมาก
take this. Looks like G's infiltration notes.
Reload!
Harry and Amy are
แฮร์รี่กับเอ มี่
coming to back us up.
กำลังจะมาช่วยเรา
Hurry, go!
รีบไป
Thanks, G.
ยังมีความแข็งแต่ว่าอ่อนนุ่มขึ้นนิดนึงนะ
I don't want to die!
แต่ดูมีอารมณ์มากขึ้นนะ
My God.
แต่ทำไมผมชอบแบบไร้อารมณ์มาก่อนวะ
Don't come. Don't come.
Reload! Reload!
ทำไมเธอวิ่งเร็วจังวะ
Reload! Reload!
ไม่มีของเลยเหรอ ปักเคียบ
Reload! Reload! Reload!
โอ้ย
G's bloodstains.
เสียงเข้มเข้มตัวเธอ
Reload! Reload! Reload!
เฮ้ยอะไรอะโอ้ยเพชร
Reload! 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 Help! Help! Reload! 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 Reload!
รำคาญไหม reload อะ <laughs> แต่ผมชอบนะ
Reload!
ใน option ผมไปดูมามันปิดคำว่าแบบตะโกน reload reload ได้ด้วยนะ
Reload! Reload! Reload!
Thank you. Thank you. Please take this.
กระเป๋านั่นอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่วะอ๋อเลือด ระบบเลือดภาครีเมคมันทำเป็นแบบ ครึ่งครึ่งอะ มีตะเกียงกับไฟแยกกันเหมือน2ชีวิตอะ ก็เท่ากับว่าเขาให้เรา6ชีวิตป่ะ นี่ฮะเราต้องยิง กากอยนะฮะ
Reload!
Reload!
เฮ้ย ไปลงไป มึงอย่าไวอย่าไว ก็อย่าไว กูมีเมาส์กูมีเมาส์กูมีเมาส์
Reload! Reload! Reload!
James.
Amy, Harry!
Thank God you're all right.
What the hell's going on in the city?
Don't know, but it's very similar to the 1998 Curien case.
เนี่ยเค
That case?
James,
สของภาค แรก
go and prevent the confusion in the city.
Okay.
Let's meet at Sunset Bridge. We're counting on you, James.
No more fooling around.
นี่ เนี่ย ชีวิต กระสุนมีเหรียญแต่ว่าไม่รู้ผมเล่นต่อนะครับเพราะว่าใช่มันเป็นแค่ demo แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นภาคก่อนมันจะแบบว่าแพนกล้องใช่ไหมว่าชาวเมืองแบบว่ากี่คนบ้างเงี้ยแต่นี้คือแบบบอกเลยนี่ไงตายคนแรกตายคนที่สูญหายสูญหายไม่ได้เจอกันนะ คนที่ช่วยได้ที่ช่วยได้แล้วก็ดีเหมือนกันนะ ก็นี่คือ demo ทั้งหมดแล้วนะครับ สั้นๆเพราะ demo เขาให้เราเท่านี้นะก็ดูภาพไปก่อนนะว่า ก็ดูแล้ว texture ทั้งหมดก็สวยขึ้นถูกไหม ถ้าดูเนื้อเรื่องดู teaser อันนี้มันจะเป็นเล่าเรื่องราวภาคแรกก่อน นิดนึงแล้วแบบมันก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งในแบบ1ปีถัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ย้ำอีกทีครับอยากฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ไปฟังของเกม Gamer Insight นะครับ Complete History ของ The House of the Dead นะฮะ อาจจะได้ครบทุกภาคเลยฮะ เนื้อเรื่องรู้สึกก็เหมือนเดิมบทพูดทุกอย่างเหมือนเดิมหมด จะมีโอเคมีการพากย์เสียงใหม่ซึ่งก็ พอมันแข็ง ผมว่าพอมันแข็งมันก็เข้ากับบริบทเกมนะไม่รู้ยังไงเหมือนกันเพราะผมว่าของเก่าผมก็ไม่ติดเนี่ยเรื่องที่แบบพากย์แล้วแข็งเงี้ย แต่ช่างมาเถอะนะผมชอบนะ พอมันจะมีไอคนที่บอกว่า I don't wanna die อะปกติตอนนั้นอะมันจะยาวไงแล้วเขาเหมือนเว้นช่วงเวลาไว้นานอะ แต่นี้มันแบบพอมัน I don't wanna die เร็วมันแบบมันเหมือนแบบ gap มันมี gap เยอะเนาะ จริงๆเขาอาจจะต้องไปปรับปรุงตรงนั้นเพิ่มว่า skip ความเร็วบทพูดอะไรเงี้ยมันมีผล ก็ เป็นเกมที่น่าจับตาอีกหนึ่งเกมนะ ก็ขอบคุณนะฮะว่าช่วง Steam Next Fest นะฮะเอา demo มาเล่นกันนะ วันนี้ ไปแล้วนะ สวัสดีนะครับ ก็สู่หน้าเกมนะครับ นะกับคำว่าขอลองเล่นก่อนนิดนึงนะครับ หมายถึงว่ากูเล่นหมด demo แล้วนะ <laughs> ก็จะไม่มีแบบว่าอะไรดูแบบว่าเป็นแบบ สดใหม่สำหรับฉันใช่ไหมฉันเล่นหมดแล้ว แต่โอเคคนดูยังไม่เคยดูใช่ไหมเรามาลองดูกันจริงๆเพราะเกมนี้มันมีกิมมิคอะไรเยอะเหมือนกัน ก็คือ เราก็แค่เอาข้าวไปวางไว้ในกล่องก็ผ่านแล้วนะ แล้วก็มันจะมีนี่มีดนะ หั่นได้ นะเขียงก็จะมีระบบกริชนะ นี่แล้วก็เอาไปวางนะหั่นได้จะหั่นเกินก็ได้แต่ว่าดาวจะลดนะ นะ มีอีกไหม นะเราลองเทียบดูก่อน มันต้องเล็กหน่อยใช่ไหม หั่นได้2ครั้ง อ๋อ นี่ มีอันไหนอีกน่าสนใจ อันนี้มีอย่างนี้ด้วยนะ นี่แบบนี้ อันนี้น่าจะค่อนข้างยากเพราะแต่มีดยาวมากนะ นี่ได้ไหม การตัดเท่านั้นนะครับที่ทำให้ดาวลดนะ ดูหน้า2ดีกว่าหน้า2มันจะมีเริ่มแบบว่าอะไรเพิ่มเติมแล้วมีกุ้งนะฮะ กุ้งต้องวางตรงกุ้งนะครับถ้ากุ้งไม่วางตรงกุ้งนี่ไม่ได้นะฮะ แล้วก็หั่นนะฮะแล้วก็วางกุ้งนะ แบบนี้อันนี้ไหมนี่อันนี้ก็ยาก เดี๋ยวนะ นะก็สับหนึ่งครั้งนะครับมีทุกอันสับพร้อมกัน ทำไงต่อวะ ลืมไปแล้ว อันนี้ปะ อ๋อนี่ไงโอเค นี่แล้วนอกจากนี้มีกล่องที่ไม่มีขอบด้วย สามารถวางได้ตราบใดที่มันไม่ทับขอบเนาะแต่ว่าต้อง ดูเงื่อนไขกุ้ง ใช่ป่าวะ เราควรทำอย่างนี้ป่าวะ เฮ้ยวางอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ <laughs> เออได้เนาะ เราจะหั่นยังไงอะ วางไม่ได้ดิ อย่างนี้ไหมแล้วก็ หั่นงี้ มีอะไรอีกน่าสนใจ อันนี้ไหมสองอันสุดท้าย แนวยาวเหรอ ผมนั่งเล่นแบบช่วงบ่ายแบบเพลินๆนะนั่งเล่นแบบทีเดียวจบอะ แล้วก็คงเดี๋ยวอ้าวจนจบแล้ว นี่ไหม อันนี้สุดท้ายนี่ยากสุด ใครสนใจเกมนี้ก็ลองไอ้นี่ได้นะครับผมเล่นไปแล้วดิ <laughs> ผมก็เลยแบบ <sighs> ฉันต้องเอากุ้งไว้ตรงกลางตัวหนึ่งเหรอ นี่ไหม โอ้ไม่ได้ดิ เราต้องมีกุ้งตัวเดียวอะ เนี่ยนะรอน ตอนบ่ายกูหั่นยังไงวะเนี่ย นี่เหรอ นี่อ๋อเอออย่างนี้ จบแล้วหมดแล้วนะครับ ไป wishlist กันได้นะใครอยากลองเล่นนะครับ ก็รอซื้อนะ Bento Box นะฮะผมว่าน่าจะมีอะไรอย่างหลายอย่างเลยจะมีเขามีตั้ง7กล่องเนี่ย เออ น่าสนใจน่าสนใจนะฮะก็ โอ้ ดูดีทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณเอ็ดดี้บีเจเจ โซเฟียเคนะครับ ก็ รอเนาะรอเกมนี้ออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนเนาะแต่ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งผมจะไม่ wishlist เลยนี่หว่า เดี๋ยวผมไปนั่ง wishlist ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันนี้พักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า นะ ไปแล้ว สวัสดีครับ